สวัสดีนะครับเช้าวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับพบกันตลาดนัดโคกระบือตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธรครับคำแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับวันนี้นะครับ โอ้ถือ ครับเมื่อกี้ฝนตกนะครับอันนี้ฝนซานะครับ ในห่างกันเริ่มออกมาหาเลือกซื้อคือเก่านะครับวันนี้นะครับควายขับสนามว่าหลายนะครับแต่ว่าซื้อหลายนะครับห่างเวียดนามซื้อหลายนะครับ โอมนี่นะครับ สามหมื่นหกสองตัว เออมันนี้ยังถือคักถือเนี่ย สองตัวน้อยๆหมื่นกับพันครับ หมื่น หมื่นห้า ครับอันนี้สองตัวสามสามหก ตัวละหมื่นแปด ลูกสาวพี่ช้างหมื่นแปด ได้ขายหมื่นแปด ครับ ลูกตัวใดก็ขายเนื้อเมื่อไหร่ทุกมือนี้นะครับ ท่านนี่มันต่อกันราคากันมันได้วะ หมื่นน้อยๆนะครับหมื่นหมื่นไปปลายนะครับตัวนี้เวียดนามให้หมื่นไปปลายนะครับ หมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นแปดครับใส่นี่นะครับหลอดสองหมื่นนะครับบ่มี ครับควายแม่สูงร้อยสามหาสามหกบ่มีตัวใดหลอดบ่มีตัวใดขวบสอบอะไรครับมันนี้นะครับ นะครับหลอด หลอดเลขสองเมตรไตสองเมตรนะครับ <laughs> ตั้งกาดสูงสำเร็จก็หลอดสองคือกัน นี่นะครับ สิได้กันในบาท สิได้บ่จะบาท ในห่างให้ตัวละหมื่นเจ็ดนะครับ ครับขายเป็นคู่นะครับขายใส่กันตัวละหมื่นเจ็ด ร้อยสามหาบวก อืม อืม
คุณลูกค้าลอยกับตัวละเจ็ดพัน แม่ลูกเห็นมันนี่มันน้อย เหรียญน้ำเจ้าเลยยังไงสามตัวตัวละเจ็ดพันกับสามตัวละสองใส่สี่สามตัวละ เออจอย เจ้าผู้ขายยังไงผู้ขายต่อเจ้าเฝ้ากันเลย
คู่นี้นะครับ เวียดให้สามหกสองตัวนะครับ โอ้ทางผุนบันไดนั่นนะโคมนั่น
ตั้งไปในเจ้าซื้อ
สอง
ตั้งไปในเจ้าซื้อแหละ เป็นแม่ลูก บ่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 อย่ามาหาเงินลอยเงินขอเงินลอยเงินตังแม่ห้อย
ในห่างพอผู้โทขานี่มาขอกันอยู่
ขานี่
บ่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 อย่ามาหาเฮ็ดจังซั่น ตีชื่อเงินผู้เด้ แม่ห้อยนี่ก็จะขายแปดพันห้านี่ ลุกเป็นหมื่นกูยังบ่กล้าขายอยู่ตัวนึง โอ้ยแล้วว่าซื้อซ้ำนั่น ตามได้ยังได้เด้ เออบ่มีของขาของขาอันยอมแม่ปักเลย ครับเลี้ยงครับ ครับเลี้ยง ซื้อซื้อได้เบิดแต่ว่าเลี้ยงให้ติ ครับครับ
แม่ลูกสามหมื่นกว่านะครับ แม่ใหญ่เด้สูงร้อยสามหาโค้งสร้างใหญ่ๆนะครับ แม่ลูกลูกแม่นะครับสามกว่านะครับ
สบายตัวนี้ ช่วยลามได้ยังได้
แม่ก็จะหมื่นปลาย ลูกก็หมื่นนะครับ ลูกก็สิหมื่นหมื่นพันนะครับแม่ก็สิเศร้าเนาะ หมื่นแปดหมื่นเก้านะครับ ตีใส่กันนะครับ
แปดขานึงเนาะ
ได้กันแล้วบ่ ได้กันเลยตัวนี้สาวหน่อยงามๆเนี่ย งามๆ ได้กันแล้ว สาวหน่อยสูงร้อยยี่สิบห้าบวกร้อย ครับ เกือบร้อยสามนะร้อยยี่สิบห้าบวกนะครับเกือบร้อยสามนะ ได้กันแล้วเนี่ย
ห่างห่างเรื่องนั้นเนี่ยห่าง ห่างไง
อ๋อสวัสดีพ่อโอ้ยสวัสดี
สวัสดีครับ ช่วงนี้แหละตัวซ้ำ
หมื่นหน่อยๆซื้อเท่าไหร่ครับ
Trung công càn.
นี่ครับ
Ai phi.
ครับกำลังซื้ออีกนะครับตัวนี้ หมื่น
Tôi mà khải các bạn.
ครับให้ให้ ให้หมื่นสาม
Năm mươi phút.เอาไอ้นัดเลย งั้นsau chưa để đi tụt này. Cái căn phi, đặt đặt căn may đi.
หัวหน้าให้เจ้าบ้านเลย ให้เจ้าบ้านหัวหน้านี่
ตัวไหนตัวไหน
เนี่ยโคมนี่เลย บ่มักบ่แยกก็ได้ เอาลูกมันก็ได้ ลูกก็ได้แม่ก็ได้ เลย
โอ้ยจะบาท
ช่วยหน่อย ฮะ อยู่ของการ
อืม
เอาเสียไปมัดสดมันน่ะไปไถบ้านเฮาเลี้ยง
เบิ่งบักผู้ใหญ่มันสิได้จักบาท <laughs> บักผู้ใหญ่ร้อยสี่สิบห้าบวก ถามคำแรกสามอย่างนะ
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวไปลงเชียงหวางก็ได้ถ้ามันขาด
อืม
Béo con này nó
อืม
cái bồn của mình lừa chứ
ร้อยห้าสิบร้อยสี่สิบห้าบวกร้อยห้าสิบ
Một ba bốn tám ba hai cổng thêm bảy triệu nữa ba chín triệu về lỗ vào lỗ mất
ร้อยห้าสิบ
Chờ cái loại này phải chờ đến cửa mở.
ครับ ผู้ใหญ่ร้อยห้าสิบสาม
Bảy triệu. Anh ơi,
สี่หมื่นเก้า
สี่หมื่นเก้า
Lấy ba mươi lăm triệu nhá.
อุดร
Chĩa xác luôn.
ซื้อมายังมาขายกันถ้ามาตีเป็นราคาเนี่ย
โอ้เนี่ย
สามอย่างคนละ ขายไม่ได้ดอกรับสาม ขายไม่ได้ไปซื้อขวมมาหลายบาทเนี่ย
สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้าไปซื้อมาเจ้ากำไรจักบาทหมดเอ้า
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นขาย เพราะว่าสี่หมื่นเก้าขาย
เออ
ไอ้คนตาไม่เจอแล้ว
จะให้กำไรยักบาทเอา เนี่ย
บ่แล้ว ที่มึงเจ้าขายบ่
ขาดห้าพันถึงได้ขาย ว้ายสี่หมื่นลูกโต โตสามหมื่นห้า ทวน เดี๋ยวสี่หมื่นเดี๋ยวกูซื้อเอง
อืม
แม่นบอกสิบอก
ตัวนั้นถือเด้สามหมื่น สามหมื่นสอง
ครับเวียดให้สี่หมื่น โอ้ ครับ ครับขาดกันหลายนะครับ